สวัสดีค่ะ วันนี้พาพ่อค้าน้อย มาขายองุ่นในสวน สดๆเลยจ้า นี่ พ่อค้า น้องแซลมอน มานั่งขายองุ่นครับ รอขายองุ่นสดๆเลยครับ รับกิโลคะ ถามลูกค้าสิ รับกิโลครับ จะรับกิโลครับ เลือกตัดเลือกชิมได้เลยนะครับ แซลมอนบอก นี่ ยายเงินตัดลงมาลูกสวยๆ หวานๆเลยจ้า อืม พ่อค้าแซลมอน
หวาน
หวานไหมคะ
หวาน
หวาน องุ่นสุกแล้วขายได้เลย ขายได้ทั้งสวน ขายไม่แพงค่ะ โลละร้อย โลละร้อยกว่าบาท เลือกซื้อเลือกชม เลือกตัด เลือกชิม ขายโลเท่าไหร่พ่อค้า พ่อค้า ขายโลเท่าไหร่ครับ หืม ทำไมมันพูดไม่เพราะเลย <laughs> ไม่มีลูกค้าเลยเหรอ นั่งหาวเลย ฮะ ลูกค้าไม่มาเลยเหรอ องุ่นหวานหวานจ้า พูดดิ องุ่นหวานหวานจ้า เลือกซื้อเลือกชิมได้เลยนะจ๊ะ มอนเรียมอนเรียกลูกค้าดิ พ่อค้า พ่อค้าแต่งตัวสวยจัง มีกิโลด้วย ขายได้หมดแล้ว เนี่ย สุกแล้ว ระหว่างรอลูกค้านะคะ พาน้องแซลมอนมานั่งเล่น ถ่ายคลิปไปพลางๆ วันนี้วันอาทิตย์ เปิดขาย เปิดขายองุ่นขายน้ำ ขายองุ่นขายน้ำข้างนอก เดี๋ยวจะพาไปชมร้านขายน้ำ ขายแต่วันหยุดค่ะ เพราะว่าคนขายต้องทำงาน นะครับ น้องแซลมอน น้องแซลมอนเป็นพ่อค้าน้อย คนจุดพลุไล่นกอีกแล้ว วันนี้น้องแซลมอน มาเฝ้านกด้วย มาขายองุ่นด้วยครับ ไป แม่อุ้ม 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 แม่อุ้มออก อืม ขายองุ่นด้วย เฝ้านกด้วย นี่รุ่นนี้กำลังตั้งช่อใหม่ ไม่หมดค่ะ เป็น เป็นซอน เป็นไปเรื่อย ได้กินได้ขายไปเรื่อยๆ หลายๆรุ่น พ่อค้าน้อยๆ มา ม่อนออกไป ออกไหมเนี่ย แม่ไปแล้วนะ ม่อน ม่อน แม่ไปแล้ว แม่ไปแล้วนะครับ ออกมา ม่อน ม่อนออกมาเร็ว เร็วเร็ว ออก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  เขาก็ร้องอยากออก จะให้ออกก็ไม่ออก ไป ไปแล้วไปร้านขายน้ำแล้ว ร้านขายน้ำ บริการแต่วันหยุด วันอาทิตย์ วันหยุดตลอด ปีใหม่ ขายน้ำ คอฟฟี่ เปิดรอลูกค้าค่ะ ขายองุ่นด้วย ขายน้ำด้วย น้องแซลมอนเข้าไปในร้านแล้วค่ะ ชมบรรยากาศวันนี้ลมแรงแรง ชม แตงโมสักหน่อยก่อน โอ้ลูกเยอะ แต่ลูกจะโตไหมเนี่ย ลูกกำลัง ลูกดกซะด้วย แตงโมไม่ได้ตัดยอด เด็ดยอด ปล่อยโตตามธรรมชาติ เยอะ ดกจังเลย ดกจริงๆ แตงโมดกมากๆเลย นี่ มีแต่ลูก อืม ไม่ได้ปั๊มน้ำใส่อีก แตงโมลูกโตเบลอเนี่ย ลูกโตละ เยอะจริงๆ ดกดก แตงโมดกดก อืม ยายได้แต่รดน้ำแต่ไม่ได้เข้าไปชม เยอะแยะเลย โอ้ยเลี้ยงเป็นตับเป็นไต แตงโมดก แต่ว่าจะแดงดีหรือเปล่าไม่รู้ เยอะแยะเลย แซลมอน ม่อนไปไหนอะ ม่อนอยู่ในร้านเหรอ ขายน้ำคอฟฟี่ค่ะ ขายสำหรับคนเข้ามาชมสวน น้ำกาแฟ เห็นว่ามีหญ้าขึ้น เนี่ย ลูกเยอะๆ ลูกดกๆเลยลูกเยอะจัง ไปเสียบปั๊ม รดน้ำซะหน่อย ลมพัดลูกโป่ง ลูกมันจะเหี่ยว เสียบปั๊มน้ำก่อน ยายเงินก็ เอา วิ่งมาแล้วเอา มาหายาย มาหายายครับ ยายเงินก็ขอจบคลิปไปในแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามยายเงิน ชมคลิปยายเงินจนจบ ขอบคุณทุกๆคนจ้า สวัสดีนะคะ